มีจดหมายก็รายการเหรียญที่ส่งมาแหละ ดูว่าส่งอะไรมาบ้าง เหรียญ 20 1 เหรียญ เหรียญ1 บาท 05 5 เหรียญ1 บาท 05รับซื้อเหรียญละ4 บาท เหรียญ2 บาท ปี28เหรียญ2 บาทที่ระลึกมั้งเหรียญ2 บาทที่ระลึกค่ะ รับซื้อเหรียญละ3 บาท เหรียญครุฑ50 เหรียญเหรียญครุฑรับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะเหรียญครุฑบาท17นะคะ รับซื้อเหรียญละ20 บาท อันนี้นะคะเหรียญ เนี่ยค่ะ เหรียญ2 บาท รับซื้อเหรียญละ3 บาทค่ะ เหรียญ2 บาทที่ระลึกตัวหนานี่นะคะ รับซื้อเหรียญละ3 บาท เหรียญ20 บาทนี้ไม่ได้รับแลกหน้าเหรียญ เหรียญปี05เหรียญนี้ชำรุด ใช้ได้4 เหรียญ เหรียญ1 บาทพ.ศ. 2505รับซื้อเหรียญละ4 บาท เหรียญ2 บาทที่ระลึกตัวหนาที่มีไส้ทองแดงรับซื้อเหรียญละ3 บาท เหรียญ20 บาทที่ระลึก ไม่รับซื้อรับแลกหน้าเหรียญเท่านั้นแลกได้20 บาทเท่าหน้าเหรียญนะคะทุกคนเหรียญครุฑบาท17มา50 เหรียญครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ20 บาท ค่ะเหรียญครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ20 บาท มีหลายท่านนะคะถาม ที่ป้านาถให้ลิงก์ช่องทางติดต่อแอปบ้านเขียวเนาะพอเขา เพิ่มเพื่อนมา หลายคนเลยเยอะมากส่วนมากเลยคำแรกที่ถามที่พิมพ์มารับเหรียญอะไรบ้าง ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะป้านาถก็ทำคลิปชี้แจงให้แล้วบอกแล้วว่าเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาถก็พยายามทำคลิปบอกจนหมดละเอียดและยังจะพิมพ์เข้ามาถามในบ้านเขียวในแอปเขียวนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ป้านาถก็พิมพ์บอกไปแล้วก่อนที่จะ เพิ่มเพื่อนมาน่ะถ้าไม่มีเหรียญตามที่ป้านาถรับซื้อไม่ต้องเพิ่มนะคะขอร้องเลยนะคะทุกคนขอละถ้าไม่มีเหรียญขาย หรือว่าไม่รู้ ว่าป้านาถรับซื้ออะไรอ่ะอย่าเพิ่มมาเลยนะคะเพิ่มงานให้ป้านาถนะเห็นใจป้านาถเถอะ มาเพิ่มงานให้ป้านาถนะคะป้านาถไม่มีเวลาจริงๆนะคะป้านาถพอไม่ตอบไปก็มีปัญหาว่าทำไมไม่ตอบอ่านแล้วไม่ตอบ นะคะซึ่ง เสียเวลาเสียเวลาป้านาถมากเลยป้านาถไม่มีเวลานะทุกคนนะ ช่วยป้านาถหน่อยนะคะ ถ้าไม่มีเหรียญขายไม่ต้องเพิ่มมาหรอกเนาะดูให้เข้าใจก่อน ช่วยดูคลิปป้านาถหน่อยนะคะ ดูให้เข้าใจว่าป้านาถรับอะไรเนี่ยป้านาถพยายามชี้แจงชัดเจนที่สุดเลยนะคะเหรียญนี้รับ4 บาทอย่างนี้เหรียญนี้รับ20 บาทเงี้ยนะคะ ชัดเจนที่สุดพยายามบอกให้ชัดเจนให้ครบถ้วนขบวนความ นะคะ ก็ยังไม่เข้าใจอ่ะเขาไม่ดูเนาะป้านาถก็ นะอยากจะทำให้ทุกคน อยากจะทำให้ถูกใจทุกคนแหละ แต่ไม่สามารถที่จะทำได้ค่ะ ไม่สามารถที่จะทำให้ถูกใจกับทุกคนได้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แล้วอย่างโทรศัพท์มาป้านาถไม่ได้รับแน่นอนนะคะ ไม่มีเวลา หลายคนมาที่ร้านป้านาถไม่เห็นแล้วว่าเอารู้แล้วว่าอ๋อทำไมป้านาถไม่รับโทรศัพท์อย่างนี้นี่เอง ยุ่งมากค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ